สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tank World in Thailand ช่องสำหรับคนรักรถถังทุกคนครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ นั่นก็คือ สองศูนย์สองหก ที ห้าหก Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยเพื่อการใช้งานในภูมิประเทศของบ้านเราโดยเฉพาะ ตัดภาพโชว์ตัวรถถัง สองศูนย์สองหก ที ห้าหก หมุนรอบคัน สองศูนย์สองหก ที ห้าหก Thailand Tank เป็นรถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทยในอนาคต ตัวรถถังมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนจรวดนำวิถีได้ครบถ้วน จุดเด่นสำคัญของ สองศูนย์สองหก ที ห้าหก คือตัวเกราะคอมโพสิตที่เสริมด้วยแผงเกราะปฏิกิริยารุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะพลังสูงและจรวดต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ภาพอินสิต่อซูมเกราะ ปืน และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ระบบควบคุมการยิงใน สองศูนย์สองหก ที ห้าหก เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบมาพร้อมกล้องตรวจจับความร้อน กล้องเลเซอร์วัดระยะและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ช่วยให้ยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศที่มีฝุ่นหรือฝนตกหนัก ขุมพลังของรถถังคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถลุยทางวิบากได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยช่วงล่างแบบ torsion bar รุ่นใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อภูมิประเทศแบบป่าเขาและพื้นที่น้ำท่วมได้อย่างลงตัว ภาพรถถังลุยน้ำ ปีนทางชัน นอกจากนี้ สองศูนย์สองหก ที ห้าหก ยังติดตั้งระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System หรือ APS ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนต่อต้านรถถังที่ยิงเข้ามาได้ก่อนจะถูกตัวรถถัง ที่สำคัญรถถังรุ่นนี้ออกแบบและประกอบขึ้นในประเทศไทย โดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทย ภาพโรงงานผลิต ชิ้นส่วนผลิตในไทย สำหรับใครที่ชอบรถถังสายพันธุ์ใหม่ หรืออยากรู้ว่ารถถังของไทยพัฒนาไปถึงไหนแล้ว สองศูนย์สองหก ที ห้าหก Thailand Tank คืออีกหนึ่งความภูมิใจที่เราต้องจับตามองในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Tank World in Thailand ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับรถถังและยานเกราะจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ปิดด้วยโลโก้ช่องบวกเสียงเอฟเฟกต์รถถังยิงปืนใหญ่